พออีกแล้วพออีกแล้ว เห็ดผึ่งทามครับเห็ดผึ่งทาม เนี่ย ดอกดอกพอดีพองามเลยแหละครับบ่ใหญ่บ่น้อยเนาะครับเนาะ เออ ออกแบบ เป็นแปลนเลยนะครับ บ่ได้ปิดได้บังอิหยัง เอา เบิ่งใกล้ๆกัน ดูแบบใกล้ๆชัดๆตัวนี้หลังมันเอาเหลียงหุ้ยสิเนาะ เบิ่งดู อึบ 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 ปึ๊ด อ่ะโอ้โห ขาใหญ่เติบอยู่ครับโอ้ เนี่ย <coughs> มาอีกแล้ว ดอกแรกแหกมันคือเก่าแล้วครับ มาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้แม่นบ่อันนี้ แม่นบ่ นี่นี่นี่แม่นบ่เนาะ โอ้แม่นเสย เออ ดอกบ่แม่นธรรมดาเด้อดอกนี้เด้อ ออกแบบ พิสดารอีกแล้วเบิ่งเพียงอุ้ย ขาอวบขาอ้วนครับเด้อ ออกแบบนอนไปกับพื้นเลยครับ เบิ่งเอาอุ้ย ดอกงามเลยเนาะแต้มนี่ อืด อึบ อุอุ อุบอู มีหากพวกปันว่าน อัน ต้นไม้ไว้เนาะ โอ้ล่ะ หากบักเลิกเลย ลากออกมาหมดเคี้ยหมดแหนงมันเลยเอ้าจัดไปงามๆว่ามันมาผู้เดียวบ่แม่นนะครับเด้อมีเพิ่นมาลักลอยหากันมันคือกันเอามาเบิ่งดอกนี่กันไม่เป็นการเสียเวลา เนี่ยโอ้ เนี่ย โอ้เป็นไดเป็นได ดอกนี่ ออกแบบบ่ต้องปิดต้องซ่อนกันนะครับเนาะ เอาจัดไปอึบ อู้มือลอยๆเถอะวะ มือลอยๆเถอะวะ อึบโอ้โหดังอึดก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 ึดนะครับโอ้ยจัดไปงามๆโอ้โหอุยุอีนี่อุยุอีนี่อีกแล้วครับท่าน โอ้เบิ่งดอกนี่บ่อุยุเด้อครับเด้อโหดะ โอ้จอดดะดอกนี่ว่ามัน กระด้ง <laughs> มีเจ้าทินพร้อมเด้เจ้าทินโอ้เนี่ย เจ้าทิน ออกมาออกมา โอ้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  บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาเบิ่งดอกนี่เบิ่งดอกนี่เนี่ยเนี่ยโอ้โห เบิ้ลสองเบิ้ลสอง เบิ้ลสอง ดูใกล้ๆกันนะครับดูใกล้ๆโอ้โหเบิ่ง อึบอ่าโอ้ มันอยากอัน เน่าแล้วเนาะดอกนี้เนาะ บอบอดอกขางกันนี่ อึบปึ๊ด ปึ๊ดปึ๊ดอ่าดอกนี้ใส่ได้ ใส่ได้ใส่ได้เดี๋ยวเบิ่งดอกใหญ่นี่ดู อึบอ่า โอ้เห็ดตะไคร้ อู้ดอกนี้แม่สิเป็นไดเนาะอึด อึด อึบ อึบ อึบโอ้โหดอกนี่ ดอกนี่ โอ้โหดอกนี่ใส่ได้ใส่ได้ ดอกนี่ดอกใหญ่แต่ว่า บ่บ่เป็นหยังนะครับเด้อบ่เสียบ่เสีย ไม่เสียไม่เสีย แต้มโตมาก็มาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วเด้อดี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  <laughs> เอาจัดไปแต้มงามๆมึงดู อึบ อึด อึบอึบโอ้โหหากมันยาวเด้อเบิ่งอัน ต้นน้อยๆแต่ว่าหากยาวอยู่ใส่ได้ใส่ได้จัดไปจัดไปบ่ต้องห่วงดอกน้องเลี้ยงลอย อ้ายสีทาสีคอย ตับตับตับ ว่าสานเอ้าบ่แม่นตัวนี้เฮ็ดตัวนี้โอ้ <laughs> ข้าตั้งแต่ตับตับแหละตับเห็ด <laughs> ว่ากันไปนะนะตามท้องเรื่องนะครับเนาะโอ้ยเป็นบ้าเป็นบอผู้เดียวแล้วครับไอ้จัดไปอันนี้เบิ่งปลาเห็ดเด้อครับเด้อบุตร ฝนตกเมื่อคืนนี่ได้กินฝนบ่ได้ได้มาหาเห็ดอย่างเดียว เบิ่ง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 สิเป็นยังไงต่อไปนะครับเนาะ พอเห็ดตะไคร้อีกดอกหนึ่งแล้ว ดอกนี้ก็โผล่ออกมาเมื่อคืน <laughs> โอ้โห โอ้ยมึง ไอ้แมงกิ้งกือ ตอนใดก็ต้องมีกิ้งกือตลอดครับมีเจ้าของตลอดเด้อเบิ่งเด้อปุ๊บอึบ อึบ อึบ อุ๊บ โอ้มันเปื่อยแล้วตัวนี้โอ้ เห็ดเปื่อยครับเห็ดเปื่อยโอ้โหล่ะ โอ้เปื่อยอีหลีโหล่ะ โอ้ กินบ่ได้ดอกดอกนี้ผ่านผ่านผ่านนี่ไง พ่อแล้วหน้าบ้านเธอเลย <laughs> หน้าบ้านเธอเลยพะนะ เอ้ย ออกแบบใบไม้บ่ปกเลยเนาะ ย่านคนบ่เห็นจนว่าเออ เอาลองเบิ่งดู อึบ อึบ อึบอ่า อีดอกนี่แบบ ผ่านเลยนะครับผ่านดอกนี่ผ่านอันนี้ก็เป็นเพิงเวิบเพิงเวิบแบบนี้เนาะมันแมนบ่แมนบ่ <laughs> แมนหรือบ่แมน อึดปึ๊บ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 โอ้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 ไข่มันไข่มัน กำลังเกิดกำลังเกิดโอ้ บ่ธรรมดาเด้อนี่เด้อ ดอกละคำคำละดอกอึบอ่าเนี่ย บ่ไข่งามปานใดดอก เอาว่ายังได้ ได้อีกดอกกันเดี๋ยวนี้ ปวดใครเจ้าหัวแต่มาหอด เออว่ามันรักมาผู้เดียวยังมีคนนำไม้ตัวนี้ <laughs> <laughs> นี่พอแล้วพอแล้ว อุ๊บเอ้ยดอกเห็ดดอกตะไคร้ดอกดอกตะไคร้เห็นตะไคร้ ดอกดอกบ่ใหญ่ดอกแต่ว่า อึบอ่าเอ้ยอึอ่าอึบปึ๊บโอ้โหได้การอยู่ดอกนี่ บ่ธรรมดากันเด้ดอกนี่เด้ ดอกนี่ว่ามันไงแผ่นดินออกมาคือกันละดอกนี่ก็ได้บ่ธรรมดาเด้ดอกนี่ก็ได้โอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดู อึบ อึบกวดออกเบิ่งนะกวดออกเบิ่งดู โอ้บุระ เบิ่ง ไงแผ่นดินออกคือกันละดอกนี่ <laughs> บ่ธรรมดาเด้อโอ้ยขี้เข็บหน่อย ตัวน้อยๆ นี่ แม่นเหลียวเบิ่งมือห้างแท้ก็บ่สังเกตดอกมันตัวน้อยโพด เอา อึบ อึบ อึด โอ้ขึ้นหยาบเถอะวะอึบ โอ้โห ปุดเลยวะ อืม บ่เลิกดอกแต่ว่ามันเหนียว <laughs> มาเบิ่งวิธีการแฝงตัวของเห็ดดอกนี่ เหลียวบ่เบิ่งบ่ดีบ่รู้จักว่าเป็นหินหรือเป็นเห็ด <laughs> ต้องเบิ่งดีๆ ตาดีได้ตาบ่ดีก็ได้แกงคือเก่า <laughs> ว่ากันไปเนาะ ออกแบบเป็นแปลนเลยเด้อดอกนี้เด้อ บ่ได้กวดได้เคลียร์ยากอึบ อึบ อุ๊บ โอ้โห เหนียวเหมือนกันนะ เหนียวเหมือนกันนะเนี่ยอึบ อึบโอ้โห หากบ่เลิกดอกครับขาสั่นๆดอกเตี้ยมอต้อนะครับ เอาไปแกงนี่เบิดตอนนั้นเลยครับโอ้โห เอามาเบิ่งดอกนี่ดูดอกนี่มันเป็นจังได ก็ยังเป็นขาวเปิ้นเวินหน้าขาวเปิ้นเวินแต่นอกวดเบิ่งเนื้อกวดเบิ่งเนื้อโอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ยว้าป้าตัว เดี๋ยวเบิ่งก็ยังกันเปิ้นเวินหน้าขาวเปิ้นเวินน้อยๆนี่ <laughs> กวดออกในซ้ำกระด้งนี่ อืม อืม ว่าอะไรกับเบิ่งกันนะ งัดเบิ่งกันนะ เป็นยังไงงัดเบิ่งกันนะ อึบ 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 โอ้โหควักเลยครับ ควักเลยไหมโอ้โหโอ้โห อลังการงานนอนเบิ่งเอาเด้อหุ่นอ่ะ ยื้อยื้อยื้ออยู่ หลายลีวะ หนอนตัวนี้บ่แม่นหนอนน่าเกลียดอิหยังหรอกครับมันเป็นหนอนเห็ดกินได้คือเก่าล่ะครับสัญลักษณ์นี่ เอาเบิ่งดอกนี่ดอกนี่ก็ออกแปนแปนบ่ได้เปิดได้เคลียร์อิหยังดอกนี่ ยังแน่นอยู่นี่ดอกนี่ นี่ แน่นเปี้ย ฟิตเปี้ยมึงเบี่ยงเหรอ จับบ่บ่บ่นุ่มบ่เนียมเลยเด้ เออฟิตเปี้ย เอางัดมึงดู อึบ บัว บัว โอ้โอ้ ปูดะเบิ่ง ไม่ธรรมดาจริงๆดอกนี้ ปาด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 สามดอกโอ้ยเบิ้ลสามเลย โอ้ มีแต่ดอกซ้ำกระดงนี่บาด หนึ่งดอกโอ้เห็ดเผิ่งทามนี่เด้อ สองดอก สามดอกโอ้ยดอกซ้ำกระดงเลยเฮาเบิ่งเห็ดเผิ่งทามก่อนเนาะ เนี่ยเบิ่งดอกนี่ก่อนเป็นจังได กินได้บ่หรือว่าจังไดมันสำรวจมันก่อนเนาะ เบิ่งว่าโอ้ยหลังบาดหมด โอ้ออกมาได้โดนเติบแล้วนี่ เดี๋ยวก็เคาะมันก่อน โอ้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 มีการเคาะบ่มเนี่ย <laughs> เอาใส่ได้ใส่ได้ดอกนี้อึบ อึบโอ้ โอ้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 แน่นอยู่แน่นอยู่แน่นอยู่ ปึ๊ดเออใส่ได้ดอกนี้ใส่ได้แน่นจุดแน่นจุดหนึ่งดอกผ่านไป แล้วเพิ่งดอกนี้เพิ่งดอกนี้ สองดอกนี้ อึบ สองดอกนี้เป็นยังไงสองดอกนี้เป็นไง อ๋อ กอดออกมันกันนะ อุ๊บอุ๊บโอ้ป่าหมดแบบเอาถึงหมดถึงแมงเดี๋ยวเอาปุดเอาเบอร์เจาะบื้อบื้ออยู่ โอ้ อึบ อึบอ้าวโอ้ เป็นไงใส่ได้ปะ โอ้ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ มัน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  เบิ่งดอกนี้ดู ดอกนี้กับโอ้ยหอยแกะหอยแทะหอยนี่ มุนอุ้ยปุ้ยทั้งสองข้างนี่เอางัดมึงกันนะอึด อึบโอ้โห โอ้ยโอ้ยหมดโอ้ยถึงแมงถึงเหี่ยงโอ้ ดอกนี่บ่เอาดอกดอกนี่บ่เอา ผ่าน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 ได้สองดอกเนาะ สองดอกสองแต้ม